ซิกแลกแก๊กฟาร์มเร็วมากแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะสร้างไอ้นี่ผิด สร้างรถถังผิดก็เลยแพ้นะไม่งั้นนะบุกมาตอนนั้นผมก็พังหมดแล้ว นี่นะ ของผมเนี่ยผมมาถึงผมกดสร้างอันนี้ไว้เลยแต่ซิกแลกแก๊กเนี่ยไม่สร้าง ซิกแลกแก๊กทำการ กดสร้างบ้านทิ้งไว้นะ แต่ว่าให้คนทำงานก็ทำต่อไป ส่วนคนที่ออกมาใหม่ถึงจะไปทำหรือเปล่า ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย ให้เร่งความเร็วหน่อยนึง มันมีวิธีกดสร้างทหารเร็วๆนะก็คือกดคลิกขวาที่ทหารนะไม่ต้องคลิกซ้ายหลายครั้ง กดคลิกขวาครั้งนึงเนี่ยมันจะให้ทีละ5ตัวเพิ่มทีละ5ตัว กดได้เลย เนี่ยสร้างบ้านอย่างรวดเร็วนะแล้วก็อัพเลย สร้างเสร็จปั๊บอัพเลยนะครับนี่แล้วบ้านเก่ามันก็พัง พอบ้านเก่าพังก็มีทหารชุดใหม่มา และทีนี้ก็เหมือนว่าจะเป็นการ ฟาร์มข้าว ผมว่ายุโรปนี่ดีนะฟาร์มข้าวเพราะว่า คือถ้าเป็น จีนพวกจีนเนี่ยมันจะฟาร์มเนื้อของผมเนี่ยคือมันฟาร์มเนื้อ นะครับผมว่าถ้าใครที่เล่นใหม่เนี่ยแนะนำเล่นพวกยุโรปเพราะว่ามันจะทำเป็นแบบทำเป็นข้าวก็คือสามารถเก็บข้าวได้เลยอ่ะอันนี้ดีเหมือนกัน นะครับไม่ต้องกินเนื้อแต่กินข้าว แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือซิกแลกแก๊กเนี่ยได้อยู่ในทำเลที่แบบ อยู่ในทำเลที่เป็นทำเลน้ำนะครับเนี่ยอยู่ใกล้น้ำก็เลยสามารถที่จะสร้างเรือหาปลาได้อย่างรวดเร็วซึ่งของผมเนี่ย ต้องบอกเลยกว่าผมจะได้สร้างเรือหาปลานี่ก็นานนะ นานมากเพราะว่าผมมันไม่ได้อยู่ติดทะเลผมต้องออกไปนู่นซึ่งการออกไปตรงนู้นเนี่ยผมต้องฝ่าฝูงสัตว์ฝ่าแมมมอสฝ่าเสือเยอะ นะครับผมก็เลยต้องสร้างทหารพวกนี้พวกพลธนูเนี่ยเยอะๆเพื่อมากวาดล้างเพื่อไถเข้าไปตรงนี้นะครับเรื่องทำเลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะอย่างหนึ่งเลยทำเลดีก็ได้เปรียบเนี่ยเห็นไหมพอมีเรือหาปลาปุ๊บเราก็กดไปใส่ฝูงปลาเอาทิ้งไว้เรือหาปลานี่สามารถหาเนื้อได้ ถ้าเรามียุ้งข้าวแบบนี้เราก็ ไม่มีปัญหาเรื่องเนื้อเลยนี่แบบสามารถผลิตคนได้เต็มที่เลยเนี่ยตอนนี้กำลังคนของซิกแลกคือ 57/57 นะครับก็คือเต็มกำลังรบส่วนของผมเนี่ย 44/67 เห็นไหม ผมไม่สามารถที่จะ เอาไอ้นี่ได้เพราะผมไม่มีเนื้อเห็นไหมว่าผมไม่มีเนื้อเห็นไหม ผมมีไม้กับเหล็กแต่ผมไม่มีเนื้อถ้าผมมีเนื้อตอนนี้ผมสามารถที่จะเอาคนเพิ่มได้ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังสร้างที่ทำเนื้อนะครับนี่ แล้วผมก็เอาเป็ดมาแล้วก็ล่าเป็ดเพื่อทำเนื้อเนี่ยตอนนี้เนื้อขึ้นมาละ พอเนื้อขึ้นมาก็สามารถเพิ่มกำลังคนได้เห็นไหมอันนี้ถือว่าผมช้ากว่านะครับ เป็นอะไรที่สำคัญนะผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย เรื่องการเก็บเนื้อเนี่ยดีดีดีมาก ยุโรปดีวะผมว่าต้องผันตัวไปเล่นทางยุโรปบ้างแล้ว โอเคนะผมว่าทางยุโรปดีมากเลย อ้าวซีโร่บัตเตอร์แตกไปแล้วตอนนี้ สิ่งสำคัญหลักๆเลยคือเราต้องเอาคนให้เต็มเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ซิกแลกแก๊กมี87คนเห็นไหมครับ เนี่ยดูขวาบนเนี่ย87เสบียงต้องมีตลอดห้ามขาด ต้องเอาคนไปฟาร์มเหล็กเอาคนไปฟาร์มหินนะต้องมีที่ฟาร์มหินแบบ เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆซิกแลกแก๊กต้องสร้างแล้วเอาคนมาฟาร์มหินตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าซิกแลกแก๊กเนี่ยไปทำพลทหารก่อนเพื่อที่จะบูนะ มันก็เลยไม่ได้เลย มันเลยช้าไปนิดนึง ถ้าฟาร์มจนเนี่ยโอ้อัปเกรดแล้วตอนนี้ไปแล้ว นะโอ้ ซิกแรกแก๊กทำคนเพราะว่ารู้ว่าผมจะมาบุกนะ ก็เลยทำคนไว้นะโอ้ผมก็เลยแตกเลย ไปสู้ โอ้เหลือแค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้ย ผมน่าจะบู๊ต่อเลยนะผมหนีเมื่อกี้ ผมหนีไปตั้งหลัก น่าสนใจผมว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะลองเล่นยุโรปดูแล้วกัน